แต่ตอนหัดใหม่ ขอแนะนำให้ลดช่องทางที่กระทบอารมณ์ลง นั่นคือการทำในรูปแบบ อย่างเรานั่งสมาธิอยู่ในบ้านเราในห้องนอนเราในบางบ้านรวยว่ามีห้องพระอะไรเงี้ย เรานั่งสมาธิอยู่เนี่ยนะ ขณะที่เราทำสมาธิขณะที่เราเดินจงกรมในบ้านเราเงี้ย มันไม่มีอะไรให้ดูแปลกๆบางทีนั่งสมาธิหลับตาซะด้วยซ้ำไปก็ไม่เห็นนะ ก็ลดการกระทบอารมณ์ทางตาลงไป ในขณะที่เราอยู่ในบ้านเรานะไม่มีเสียงแปลกปลอมจิตก็ไม่ได้สนใจฟังเสียง มีหูก็เหมือนไม่มี มันก็ลดอายตนะหูลงไปนะ อยู่ในบ้านเรามีแต่กลิ่นซ้ำๆไม่มีกลิ่นแปลกๆจิตไม่ alert ขึ้นมา มีกลิ่นก็เหมือนไม่มีกลิ่นจิตไม่สนใจมันก็คือการตัด อายตนะจมูกออกไปอีกอันหนึ่งนะ ในขณะที่เราภาวนาเราก็ไม่ได้กินอะไรนะ ลิ้นของเรากระทบน้ำลายอยู่ น้ำลายมีรสไหมมี นะแต่เราชินเราก็เลยไม่ได้กลิ่นเหมือนตัวเราอะมีกลิ่นทุกคนนะ แต่เราชินเรารู้สึกตัวเราไม่ค่อยเหม็นนะ ตัวคนอื่นนะนิดเดียวก็เหม็นแล้ว เพราะอะไรเพราะเราชิน เนี่ยเรานั่งภาวนาใช่ไหม รูปมันก็เป็นรูปเดิมๆไม่มีอะไรน่าสนใจ เสียงก็เสียงเดิมๆไม่มีอะไรน่าสนใจกลิ่นเดิมๆไม่น่าสนใจนะ ลิ้น กระทบแต่น้ำลายตัวเองก็ไม่น่าสนใจเลยรู้สึกไม่มีรส นะน้ำลายก็มีรสนะ แต่เราชินก็เลยไม่มีรส งั้นเวลาทำในรูปแบบนั้นเราตัดอายตนะทิ้งไปสี่ตัว ตาหูจมูกลิ้น เวลาเราเดินจงกรมเรานั่งสมาธิใครเป็นคนเดินใครเป็นคนนั่งกายเป็นเดินกายเป็นคนนั่งนะมีอายตนะคือกาย ใครเป็นคนรู้ ใจเป็นคนรู้งั้นมีใจเหลืออายตนะสองนะคือกายกับใจ นะ นี่พอมีกายมีใจนะเราก็ภาวนาของเราไปหายใจเข้าพุทออกโธไอ้ตัวที่หายใจคือกายจิตเป็นคนรู้ หายใจไปหายใจไปจิตหลงไปคิดเรื่องอื่น เนี่ยเราเห็นชัดแล้วนะ อ้าวนั่งสมาธิดีๆหนีไปคิดแล้ว เราก็รู้โอ้จิตหนีไปแล้ว จิตฟุ้งซ่านไปแล้ว ก็กลับมานั่งหายใจพุทโธต่อไปทำกรรมฐานต่อไป ทำไปทำไปจิตถลำลงไปเพ่ง รู้ว่าจิตถลำลงไปเพ่ง ลมหายใจ ดูท้องพองยุบก็ไปเพ่งท้องขยับมือก็เพ่งมือนะ เดินจงกรมไปเพ่งเท้าบางคนเพ่งทั้งตัว นั่งอยู่ก็เพ่งร่างกายทั้งร่างกาย อาการเพ่งคือจิตมันถลำลงไปจับนะจับตะครุบเอาไว้ ไม่เหมือนรู้นะรู้ต่างคนต่างอยู่ อย่างหลวงพ่อเห็นกระติกน้ำเนี่ยมันต่างคนต่างอยู่ ใจเราอยู่นี่กระติกมันอยู่โน่น แต่ถ้าจิตมันตะครุบใช่ไหมมันกระโดดเข้าไปจับกระติกน้ำเนี่ย อุ้ยของกูอะไรเงี้ยใครจะมาเอาไม่ได้นะใครจะมาแตะ เวลาเราทำกรรมฐานในรูปแบบนะเราจะลดอายตนะลงไปได้4ช่องเหลือแต่กายกับใจ คราวนี้พอมันมีน้อยนะมันก็ดูง่าย จิตเราหลงไปคิดเรารู้จิตหลงลงไปในกายเรารู้เช่นหลงไปที่ลมหายใจเนี่ยหลงเข้าไปในกาย หลงไปดูท้องพองยุบนี่หลงไปอยู่ที่ท้องก็เป็นหลงไปในกาย เดินจงกรมแล้วเพ่งเท้านี่ก็หลงอยู่ที่กาย ไม่เพ่งกายก็หลงไปคิด เนี่ยฝึกตัวนี้ให้บ่อยๆนะทุกวันพยายามทำเข้า มีเวลาเมื่อไหร่ก็ทำ5 นาทีก็ทำ10 นาทีก็ทำวันวันหนึ่งทำให้บ่อยๆนะไม่จำเป็นต้องรอไปทำตอนก่อนนอนนะ ก่อนนอนก็ควรจะทำแหละ แต่ว่ากลางวันนี้มีเวลาเมื่อไหร่ทำเมื่อนั้น หลวงพ่อก็ฝึกอย่างนี้แหละนะหายใจไปจิตหนีแล้วรู้จิตไปเพ่งแล้วรู้ อยู่ในชีวิตประจำวัน มี6 อายตนะ ตอนทำกรรมฐานอยู่เหลือ2 อายตนะเพราะฉะนั้นจะเห็นจิตได้ง่าย นะเพราะมีสิ่งเร้าอยู่2 ช่องทางอย่างไม่หลงไปคิดก็หลงไปเพ่ง นะดูง่ายๆอย่างนี้ พอเราชำนาญนะเห็น